สวัสดีครับ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่อาทิตย์ 28 กรกฎาคม 2567 หลายพื้นที่นะครับมีฝนตกโปรยปลายเกือบตลอดทั้งวัน ถือว่าอากาศค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่เป็นวันหยุด แต่คนทำงานนี่คงจะเบื่อแล้วเบื่ออีกโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับที่ต้องออกไปขายของนะครับ โดยเฉพาะพวกร้านเสื้อผ้านะครับแทบจะตั้งร้านไม่ได้เลยทำอย่างไรได้ครับ ก็ต้องทำใจแหละครับ มันเป็นช่วงฤดูของเขา แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับ ขอฝากคนละหนึ่งกำลังใจด้วยการกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินได้จัดทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาร่วมรายงานสภาพอากาศคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ในวันนี้นะครับพื้นที่ใดมีฝนตกกันแล้วบ้าง หรือว่าพื้นที่ใดที่ยังไม่ตกยังรอคอยอยู่ก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 28 ถึง 30 กรกฎาคม 2567 ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าแนวของร่องมรสุมนะครับกำลังปานกลาง จะพาดผ่านอยู่ทางภาคเหนือตอนบน แล้วก็ทางประเทศลาวตอนบนเข้าสู่ความกดอากาศต่ำหรือก็คือน้องๆของพายุจะปกคลุมแถวทางเวียดนามตอนบน แล้วก็ทางอ่าวตังเกียนะครับ แล้วก็ทางบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลาง เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับ เข้าพัดประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ในประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่ง จากนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่ 31 กรกฎาคม ถึงช่วงวันที่ 5 สิงหาคม 2567 นะครับ ร่องมรสุมก็จะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่านทางประเทศพม่า แล้วก็ทางประเทศลาวตอนบนนะครับ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางก็ยังคงพัดปกคลุมทางทะเลอันดามันทางประเทศไทย แล้วก็ทางอ่าวไทยอยู่นะครับ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ในประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเพียงแค่ฝนจะลดลงไปบางส่วนสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทย ก็จะมีกำลังปานกลางโดยทางทะเลอันดามัน และทางอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เมื่อเวลา 1 นาฬิกาของวันนี้ที่ผ่านมา 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ พายุดีเปรสชันแคมีซึ่งก่อนหน้านี้เป็นถึงระดับพายุไต้ฝุ่นนะครับที่ก็มีการก่อตัวแถวทางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแล้วก็ขึ้นจีนนะครับขณะนี้นะครับเมื่อช่วงเวลา1 นาฬิกาที่ผ่านมาได้ปกคลุมแถวมณฑลหูเป่นะครับของทางประเทศจีนได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะครับโดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยทางตรงนะครับ ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปในพื้นที่บริเวณดังกล่าวให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางไว้ด้วยบริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่จังหวัดตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษและทางอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดกาญจนบุรีทางราชบุรีลพบุรีและทางสระบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับแผนที่เสี่ยงภัยในวันนี้นะครับ ประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ ก็เริ่มกันที่พื้นที่สีเหลืองทั้งหมดนะครับ บริเวณทางภาคเหนือ คือบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ จังหวัดตากนะครับ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ต่อไปทางภาคอีสานครับ พื้นที่สีเหลืองทั้งหมดนะครับ จังหวัดหนองคาย อุดรนะครับ ทางบึงกาฬ สกลนคร กาฬสินธุ์ นครพนมนะครับ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี แล้วก็ทางศรีสะเกษนะครับ ต่อไปมาดูทางภาคกลางนะครับ เป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมด ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี ทางราชบุรีนะครับ กรุงเทพมหานคร นนทบุรีนะครับ ปทุมธานี สมุทรปราการ ลพบุรี สระบุรีนะครับ ต่อไปเป็นทางภาคตะวันออกนะครับ เริ่มกันที่พื้นที่สีเหลืองนะครับ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยองนะครับ ต่อไปเป็นพื้นที่สีแดง 2 จังหวัด จันทบุรี แล้วก็บริเวณจังหวัดตราดนะครับ ให้ระวัง ในเรื่องของปริมาณฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ต่อไปมาดูทางภาคใต้ครับเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดนะครับได้แก่ทางจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่และนครศรีธรรมราชเอาละครับเดี๋ยวช่วงเย็นแอดมินจะมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปนะครับหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปช่วงเย็นครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ